ไม่ไม่ต้อง
มันมันห่างกว่า หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานครับ
ภัยจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ สองสองแปดทับหนึ่งหมู่ที่สิบตำบลสระลง การให้ความช่วยเหลือ
ท่านพันตำรวจเอกอุรุพงศ์ดีพิจารณ์ผู้กำกับเกียรติประทุมสูตรนายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรือ ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินต้น และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยชาติเพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา และความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
รับรับรับ แล้วก็ไปละหยุดนะครับสองนะครับ แล้วถอยมาโค้งหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
นะลุงเก็บดีๆ
อะไรกัน
ก็บ่อยบ่อย
ทำงานทุกวัน
โอ้ยต้องการ เลิกเลย